もっともっと呼ぶからうつむいたこのでこトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けてまた。
ลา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 ที่นี่มันน่าสนใจดีนะเนี่ย อีเกียผมว่าขนาดตอนกลางคืนยังเดินชมได้สบายใจเลยไม่มีอีเกียมาต้องการอะไร
แล้วคุณดูดินี่บ้านอะไรอ่ะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันสิ่งปลูกสร้างอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
มีป้ายคำเตือนว่าห้ามเข้าด้วยอะ
ยิ่งห้ามเราต้องยิ่งสนใจ คนน่ากลัว
ถ้าเขาไม่ห้ามเลยก็สนใจต่อ ไม่เลยอะไร
อะไรดำๆข้างหน้า
เฮ้ยคุณอย่าเอาไฟเข้ามา อย่าเอาไฟเข้ามา มันผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอย่าเอาไฟเข้ามาจบนั่นแหละ เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
ใครก็ได้ช่วยหน่อย
ตัวอะไรเนี่ยทุกคน ไปยัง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 
ขอกลับด้วยไม่เอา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 
ออกอ้าวออกไม่ได้ เอ้า ไปยังไงอะ
กลับไม่ได้แล้ว ที่เราต้องเดินมาจริง
งั้ นถ้าออกไม่ได้เราก็ต้องไปอย่างเดียวอะ
เดินจนกว่าจะถึง
ไปใครผมเดินนำหน้านะ
เอาเลยเอาเลยโอ้โหอะไรเนี่ย
ทำไมอีเกียมันเต็มเลยแถวๆตรงเนี้ย
วิ
เดี๋ยวเขามันเป็นงานลับอะไรของเขาหรือเปล่าเนี่ยเอามาอีเกียมาขังเนี่ย
ไปด้วย ไม่อยากเดิน
เป็นไง
คุณนำเลย
เขาน่าจะทดลองตรงนู้น
เขาลองไปสิเอาไปเข้าไปเข้าไป
เดินเลย เข้าไปสิ
ต่อเลย
เข้าไปสิ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
โอ้โหอะไรนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ดูดิมันมีเลือดอ่ะ
ตรงนี้อะไรอ่ะ
เขาอาจจะจัดคอสเพลย์แต่ง
คุณดีดาไปพร้อมกันอย่าทิ้งผมไว้